ถามถึงล่าสุดถ่ายแบบค่ะพี่กอฟเป็นไงบ้างพี่ขวัญกระแสตอบรับ
กับพี่กอเป็นไงบ้าง
เมื่อวานสามพี่ก๊อฟไปแล้ว
ถามพี่ขวัญบ้างไงเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่แบบทุกคนให้การตอบรับดีมาก แล้วก็อยากจะมีทั้งขวัญแล้วก็พี่ก๊อฟเก็บไว้ในความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยได้ข่าวว่าแบบหนังสือลงแค่3-4 วันมั้งคะก็แบบหมดแล้วอะแล้วก็หาซื้อยากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนแรกขวัญก็แบบอุ๊ยขนาดนั้นเลยเหรอแล้วเราก็แบบพยายามจะไปหาซื้อเองใช่ไหมไม่มี
เออ
ตัวเองถ่ายแต่ตัวเองไม่มีรูปเก็บอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอพี่ๆเขาช่วยเก็บให้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่ถ่ายแบบเกร็งไหมเพราะว่า
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเออเขิน
แบบเขินไหม
ภาพโพสใกล้ชิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไหม
ค่ะ
แอบเขินๆเกรง
เออไม่เขินนะคะเหมือนกับเล่นกันมากกว่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะสนิทใจกันน่ะค่ะ
เหมือนเล่มนี้ค่อนข้างหวานมาก
ถือว่า
ใช่
เออ
ฮะ
ๆแรงกว่า
หวานนะมันมีช็อตอะไรอย่างเงี้ย
หวานมากธีมเนี่ย
เออไม่นะคือปกติชีวิตก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
เหมือนไม่ได้ทำงานไม่ได้ถ่ายแบบ
เออ
เหมือนไม่ได้ทำงานเหมือนเล่นแล้วก็คือพี่ปูช่างภาพอะค่ะก็ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะถ่ายขวัญตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
โดนแซวว่าเป็นภาพพรีเวดดิ้งเก็บไว้อะไรอย่างงี้
เออ
อืมไม่หรอกเพราะพี่ก๊อฟเขาชอบออกแนวล้ำ
เออ
<chuckles>
อืม
อันนั้นต้องเป็นแนว CG ของพี่เขาอยู่แล้วอะ
เออไม่ได้เป็นการทรงซ้อมถ่ายอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่อะถ้าวันนั้นมาถึงเดี๋ยวก็รู้ไปพร้อมๆกันตอนนี้ขวัญยังไม่ทราบเลยค่ะ
เออถือว่าเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับในการถ่าย
นอกจาก
หลัก
คู่กับพี่กอฟ
ห่างหายกันไป10 ปีกลับมาทำงานร่วมกันไงบ้าง
ใช่ อะ ครั้งแรกตอนเด็กก็ไม่เคยร่วมงานด้วยกันด้วยค่ะ
หลังจากนี้จะมีมาได้เห็นเรื่อยๆอีกไหมคะเพราะว่าแฟนๆก็ชอบกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมเบาๆ <chuckles> ได้เห็นกันเบาๆมีติดต่อเข้ามาเยอะค่ะก็อยู่ที่ความเหมาะสมอยู่ที่โอกาสแต่ละช่วง
แต่มีคนติดต่อเข้ามาให้ถ่าย
อันนี้เฉพาะ
ตอนนี้คือเพิ่งรับไปแค่เล่มนี้เล่มเดียว
ใช่
เล่มอื่นยังไม่ได้ตัดสินใจใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวไว้ดูกันคราวหน้าแล้วกัน
ถือเป็นการเริ่มทำงานแบบแพ็คคู่พี่ขวัญในช่วงนี้
ใช่ก็ไม่ได้แพ็กคู่นะเงินก็แยกกันนะ <chuckles> เงินพี่ก๊อฟก็เงินขวัญ
เออ
<chuckles> ไม่ใช่
เงินขวัญก็เงินขวัญ
ก็แยกกันไม่ได้ถือว่าเป็นการทำงานแพ็กคู่เพราะว่าเราขวัญก็เคารพว่าทำงานก็คือทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ก็ให้เกียรติพี่เขา
นอกจากถ่ายแบบอีเวนต์คู่ติดต่อมาอย่างงี้ให้ร่วมงาน
เออมีไหม
มีค่ะมีก็ติดต่อเข้ามาเยอะค่ะแต่ว่า
กัน จะ คิว
ก็ด้วยคิวด้วยค่ะแล้วก็ อืม ก็โอกาสมันยังแบบไม่ได้ถึงช่วงจังหวะเวลาที่มันประจวบพอเหมาะที่มันว่างหรือว่าได้ช่วงเวลานั้นพอดีก็ติดนู่นติดนี่ติดนั่น
แต่รับได้
พี่ขวัญอย่างล่าสุดถ่ายแบบนี้คุณแม่เห็นหรือยัง
คุณแม่เห็นแล้วค่ะ
คุณแม่ว่าไงบ้างครับ
คุณแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรแม่บอกว่าอืมแล้วแต่ <chuckles>
อา
ค่ะ
เราไม่ถ่ายคุณแม่ไปด้วยไหม
ไม่ได้มาค่ะทุกวันนี้คุณแม่ก็ใช้ชีวิตสบายเป็นสาวโสดไง
เออ
เที่ยวไหว้พระทำบุญอยู่กับเพื่อน
อืม
ก็รอลุ้นเนอะว่าจะได้ออกงานคู่กันเมื่อไหร่ถ้ามีโอกาส
<chuckles>
วาเลนไทน์นี้ก็ไม่มีงานอะไรด้วยกัน
ค่ะ โอ้โฮ กองเอาไปถ่ายละค
โอ๊ย
ร
โหนี่คือ
คือถ้าวาเลนไทน์เราติดงานเลย
ก็เพิ่งรู้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเหมือนกันค่ะ
เออ
ธุรกิจกองบอกว่าถ่าย
เออเออ
เห็นว่าใกล้ใกล้วันเกิดเขาด้วยหรือเปล่า
ใช่ใกล้วันเกิดพี่ก๊อฟค่ะ
เออ เออตอนนี้ได้อยู่ด้วยกันไหมพี่ขวัญในวันพิเศษพิเศษแบบนี้
อ๋อ
ก็เดี๋ยวก็คงหาเวลาอยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปทำ project ใหม่ของพี่ก๊อฟอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวทุกคนก็จะได้ทราบจะได้เห็นไปพร้อมๆกันก็น่าจะใกล้ๆเร็วๆนี้แล้วอะค่ะ
อืม
มีลุ้นเซอร์ไพรส์ของขวัญอะไรอย่างเงี้ยพี่ขวัญแบบเตรียมไว้ให้
โอ้ยยังไม่มีเวลาเลยยังใช้เวลาแทบทุกวันไปกับ project พี่ก๊อฟเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างทำกันเองอะ
อ๋อ
พี่ก๊อฟก็ไม่ได้แบ่งให้ทีมใครทำตัวเองทำหมดทุกอย่างคนเดียวอย่างเงี้ยจนแบบตัวเอง overload อะค่ะก็แบบก็บอกพี่เขาว่าแบ่งให้คนอื่นทำบ้างอะไรที่แบบหนูช่วยได้ก็ช่วยพยายามปริ้นงานช่วย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวต้องคอยดูกัน
อ่ะขอถามดราม่าอีกเรื่องหนึ่งสิ ที่เอ็มเขา
เออเรื่อง
เอ็ม
ลง
ลิปสติก
ลิปสติกได้เห็นไหมลิปสติกอ่ะ
เออ
คนก็
เอ็ม
เอ็
โยง
เอ็มลูกพี่หม่ำอะครับ
ม เออ
อ๋อค่ะ
แล้วคนก็โยงมา
เราได้เห็นข่าวบ้างไหมน้อง
เห็นค่ะ
พี่ขวัญเออ
ขวัญเออคนก็จะโยงว่าเอ๊ะเขาแขวะเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเห็นแล้วค่ะ ก็ไม่เป็นไรอะขวัญว่าคืออย่าไปถือสาน้องเขาเลยคือน้องเขาอาจจะ เขียนอะไรโดยที่ไม่ทันคิดอะไรอย่างเงี้ยคือธุรกิจใครก็รักธุรกิจใครเขาก็รักธุรกิจเขาอะค่ะเขาก็พยายามขายพยายามโพรโมตในสิ่งที่น้องเขามีในสิ่งที่น้องเขาตั้งใจเป็นพ็อยนต์ว่าจะขายอะไรอย่างเงี้ย
แต่น้องบอกว่า
แต่เหมือนทางเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้
ไม่ได้มี
ไม่ได้ตั้ง
มีเจตไม่ได้
เจตนาแบบจะเขียน
เจตนา
เขียนถึงเรา
ใช่
โยง
แน่นอน
ๆก็ไม่เป็นไรขวัญก็บอกว่าอย่าไปถือสาน้องเขาเลยคือน้องก็อาจจะไม่ได้มีเจตนาเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงประจวบพอเหมาะ
ถึงเรา
อืม
กันพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเริ่มทำธุรกิจก็มีปัญหาแล้วพี่ขวัญเริ่มแบบเครียดๆกับ
ขวัญเหรอ
เออพี่ขวัญ
อ่า
โอ๊ยไม่เครียดสต็อกหมดแล้ว
เอ้
ไม่เครียดแล้ว
ยแสดงว่าขายดี
ขายดีหมดแล้วคือตอนนี้ก็เป็นช่วงขาดของแต่ว่าก็ต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจเพราะว่าของเรามันเกิดจากการ
เออ
import เข้ามาแล้วก็ท
อืมุ
กสิ่งทุกอย่างเวลา import อะค่ะเขาก็จะเริ่มต้นเหมือนตั้งแต่นับ step process ใหม่เลยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราเอาของเข้ามาเราก็ไม่ได้เอาจำนวนเยอะมากเพราะว่าของเรามันเป็นออร์แกนิกอะค่ะ
อ่าอ่า
ไม่มีสารกันบูดไม่มีสารเคมีอะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาเป็นสต๊อกๆๆแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แสดงว่าข่าวนี้ไม่กระทบกับธุรกิจของพี่ขวัญ
ไม่นะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจน้องเขาด้วยเพราะว่า ใครก็ตามถ้าเกิดว่าทำธุรกิจในที่มันสุจริตเราก็ควรจะอุดหนุนช่วยกันคนเรามีลิปสติกได้ไม่จำเป็นต้องมีลิปสติกแท่งเดียวในชีวิตอะสามารถมีลิปสติกได้หลายยี่ห้อขวัญมีลิปสติกขวัญทา Beauty ในห้องหนูนี่มีลิปสติกเป็นพัน
เออ
เออคือไม่จำเป็นต้องมาแบบขัดแข้งขัดขากันค่ะ
เหมือนแฟนคลับเราไปโจมตีเขาขุดเรื่องในอดีตแล้วก็ไปต่อว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
<chuckles>
ใครนะ
เออแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หรอกก็เนี่ยค่ะขวัญถึงบอกว่าอย่าไปถือสาเขาเลยคือเราก็ช่วยกันอุดหนุนกันไหนๆก็น้องเขามีความตั้งใจที่เขาจะทำธุรกิจแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดยส่วนตัวชอบพี่หม่ำด้วย
เออ
อืม
<laughs>
ยืนยัน
เออ
ไม่ค่ะเพราะว่าไม่ได้รู้จักกับน้องเป็นการส่วนตัวแต่ก็ขอให้กำลังใจน้องตรงนี้แล้วกันค่ะ
เหมือนน้องค่อนข้างเครียดเพราะซวยแบบว่าแค่โพสต์ขายของ
อยู่
จะโดน
อยู่ดีๆอะไรก็โดนโยง
โอ๊ยน้องไม่ต้องเครียดค่ะเรื่องหนักกว่านี้พี่ขวัญก็เจอมาแล้ว <chuckles>
เออ เออ
แบบนี้จิ๊บๆอืม
แต่เราไม่อยากได้แบบคำขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าขวัญเชื่อว่าน้องก็ไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วในไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีขึ้นกับตัวเองหรอก
อืม
ก็ขอให้น้อง ประสบความสำเร็จในธุรกิจของน้องนะคะแล้วก็พี่ขวัญจะเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็รักคุณพ่อด้วยรักพี่หม่ำพี่หม่ำเป็นคนเก่ง
เออ
ค่ะขวัญอีกเรื่องหนึ่งว่ามีคนเห็นว่าเราไปเฝ้าพี่ก๊อฟในกองถ่ายละครอะไรเงี้ยไปไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไปค่ะ
อืม
ก็ไม่แปลกว่างขวัญก็ไปเจอพี่ก๊อฟทุกที่อยู่แล้ว <chuckles>
อืมไปบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยไหมก็บ่อยทุกที่อะค่ะพี่ก๊อฟอยู่ไหนขวัญก็พยายามอยู่นั่นน่ะค่ะ
อืมตัวเราเองติดพี่เขานะ
ก็ห่างกันไป10ปีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งห่างมากไปกว่านี้แล้วขวัญก็มีหน้าที่ดูแลคุณแม่ดูแลที่บ้านให้ความสุขตัวเองให้ความสุขคนที่เรารักแค่เนี้ยค่ะชีวิตขวัญ
อืม
แล้วตัวพี่ก๊อฟเองเคยมีโอกาสไปเฝ้าเราที่กองถ่ายหรือแบบไปหาอะไรอย่างงี้ไหม
มี ในกองเราเออ
ก็มีค่ะเรารู้จักกันเรามีความรู้สึกดีๆให้กันเราก็มาช่วยดูแลกันเติมเต็มกัน
อืม
เราเหนื่อยเราก็อยากได้กำลังใจคนมาอยู่ข้างๆเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ธรรมดาใครจะไม่อยากมีบ้าง
อืมเรียกว่าทุกเวลานี้คือแบบถ้าว่างต่างคนต่างเฝ้ากันที่กองเลย
เออ
ไม่เราอย่าใช้คำว่าเฝ้าอะถ้าคำว่าเฝ้ามันเหมือนกับไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันอะ
อืม
เพียงแต่ว่าเราว่างปุ๊บเราพยายามมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็เราเคารพในการใช้ชีวิตซึ่งกันและกันธุรกิจขวัญพี่ก๊อฟก็เข้ามาช่วยธุรกิจพี่ก๊อฟขวัญมีสิ่งไหนที่ขวัญช่วยได้ขวัญก็ช่วยเราเป็นคนที่มาเติมเต็มชีวิตให้กันและกันเราไม่ได้มาขโมยชีวิตของอีกคนหนึ่งไป
ถือว่ามีแรงใจทำงานเลยไหมคะ
มีแรงใจทำงานแต่คำถามเนี่ยแหละ <chuckles>
<laughs> ถือเป็นกำลังใจกันแล้วกันดีกว่าพี่ขวัญเนาะ
ใช่เป็นกำลังใจกันและกันแล้วก็ต้องให้ใช้คำพูดดีๆอะอย่าถามคำถามนำคำว่าเฝ้าอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ให้เกียรติพี่เขาอะไรเงี้ยมันก็ดูไม่น่ารัก
เออ
อย่างเวลาไปในกองโดนเขาแซวคนในกองแซวกันบ้างไหมว่าเอ้ยหวานหรือเปล่าคู่นี้หวานจังอะไรอย่างงี้
ก็ ในกองก็น่ารักนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเก่าๆคนเดิมๆเพราะว่าพี่ๆทีมงานในวงการก็จะเป็นคน เก่าๆอะไม่น้อยคนที่จะแบบมีคนใหม่ๆอะ
คือเราก็รู้จักอยู่
ไม่
สนิทสนมอยู่แล้ว
แล้ว
ใช่ค่ะมันก็เลยไม่ได้รู้สึกแปลกใหม่อะไร
เออ
อืมอย่างเจอน้องหญิงน้องของพี่ก๊อฟบ้างไหมคะเห็นว่าเขาก็ไปด้วยเหมือนกัน
เจอค่ะน้องก็น่ารัก
อืมเขาไปช่วยพี่ก๊อฟหรือดูแลพี่ก๊อฟไง
ก็พี่น้องกันสายเลือดอะค่ะเขาไม่จำเป็นต้องมาอยู่ดูแลไม่จำเป็นต้องมาอยู่ช่วยเหลือหรอกเขาแค่อยู่ข้างๆพี่น้องกันก็ไม่ผิดเขาเป็นพี่น้องกันนะ
อืม อืม อืมเจอบ่อยไหมคะกับน้องหญิง
ก็บ่อยค่ะ
อืมเหมือนว่าเหมือนกลัวแบบหญิงก็มาเฝ้าพี่ก๊อฟขวัญก็มาดูพี่ก๊อฟอะไรเงี้ยอ้าวมาดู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  <laughs> พูดผิดพูดผิด
ถามไม่น่ารักเลยวันนี้พอแค่นี้แล้วกันูเนาะเออ
มาด